ลูกกองแบบนี้ ใช่ เออ
จังหวัด ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ด้วยนะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นและ พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาสาสาธารณะโดยเปิดเผยโดยหรือโดยไม่มีเหตุอันสมควร เลขบัตรประชาชน
ครับ
เดี๋ยวจะดีทำสิทธิ์ที่จะให้ทนายไม่ก็ได้ ก็ได้สิทธิ์แจ้งญาติได้ สิทธิ์พบปรึกษาทนายความสิทธิ์รักษาพยาบาลที่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
มีโรคอะไรครับ
อะไรนี้ต้องกินยาตลอดไหม
ก็ไม่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
พี่ยังไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะพาไปทำบันทึกที่กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษและผมจะพาตัวพี่ไปที่สภ.สี่
ครับ สโลปอ่ะ
องค์ประกอบเป็นอะไรครับ ที่ต้องเอาของมา โทรศัพท์ นะ ผู้ติดต่อให้
อ๋อกระเป๋า
เดี๋ยวผม
กระเป๋าเข้ามาให้เดี๋ยว
ครับครับ
เดี๋ยวผมเลย หลังจากทำ หลังจากทำ อ่า